ไม้สาวเสียงดี โสดแล้วฮอต หนุ่มๆรุมจีบเพียบ ยันไม่เข็ดความรัก ครองตัวเป็นสาวโสดมาพักใหญ่แล้วสำหรับนักร้องสาวเสียงดี พั้นช์ วรกาญจน์โรจนวัฒน์หลังจากเลิกรากับสามีก็ดูสวยออร่าขึ้น แซ่บขึ้น จึงไม่แปลกใจที่จะมีหนุ่มๆเวียนเข้ามาในชีวิตอยู่เรื่อยๆ ล่าสุด พั้นช์ วรกาญจน์ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน พร้อมอัปเดตชีวิตว่าช่วงนี้มีความสุขดี ทำงานที่เรารักเหมือนเดิม ถามว่าเปิดใจรับคนใหม่ๆหรือยัง ก็ถ้ามีก็ดี ซึ่งเราไม่ได้ปิด มีคนแวะเวียนมาบ้าง แต่เราอยู่จุดนี้มันโอเคกว่า ถึงเวลาที่เหมาะสมเดี๋ยวค่อยว่ากัน ส่วนคนที่จะเข้ามาก็แค่เรารู้สึกว่าเราคุยกันเข้าใจ แล้วเป็นตัวเราเองก็พอแล้ว สเปคตอนนี้ไม่มีแล้ว เอาแค่คนถูกชะตาก็โอเค ตอนนี้ก็มีบ้าง แต่ก็อาจจะเป็นเพื่อนๆกันไป รู้ตัวค่ะว่าเขามาจีบ เพราะเขาออกตัวแรง เพื่อนๆก็มีช่วยเชียร์บ้าง ถามว่ามีถูกใจบ้างหรือยัง ก็มีคุยๆบ้าง เราเน้นทำงานเป็นหลัก ถามว่าคาดหวังกับความรักครั้งใหม่ไหม พันบอกว่าแค่เรามีความสุขก็พอ ไม่ได้คาดหวังไปขนาดนั้นแล้ว แต่ถ้าเจอที่คลิกกันจริงๆ ก็คงเป็นเรื่องของอนาคต ส่วนตัวเชื่อโชคชะตาพรหมลิขิต แต่ไม่เข็ดกับความรัก เป็นคนลืมง่าย ไม่ค่อยเข็ด